สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะมาเจอคุณแนนอีกแล้วนะคะเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้นะคะคุณแนนนะคะก็จะนำนักเรียนนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ กิจกรรมเรียนรู้หน่วยสัตว์โลกน่ารักเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะนักเรียนรู้หรือไม่ว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีอะไรกันบ้างคะ หนึ่ง จระเข้ค่ะอู้ลักษณะของจระเข้เป็นไงคะตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะปากกว้างๆนะคะ ค่ะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะสอง นักเรียนรู้จักไหมคะเต่าค่ะใช่ค่ะเต่านะคะลักษณะ สามารถ ขุดหัวได้นะคะขุดหัวผุดหัวได้นะคะน่ารักไหมคะเต่าน้อย สามนะคะนักเรียน กบน้อยค่ะค่ะลักษณะกบนะคะก็ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนกันนะคะที่อยู่อาศัยก็อยู่ตามคลองนะคะ ค่ะกิจกรรมของครูในวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะการร้อยเชือกจระเข้น้อยนะคะอ่าอยากรู้ไหมคะว่ากิจกรรมเป็นยังไงบ้างนักเรียนนะคะในแบบฝึกหัดนะคะของคุณแนนนะคะเอาออกมานะคะค่ะออกมาก็เจอนี่เลยค่ะจระเข้น้อยนะคะ ค่ะแล้วก็มีเชือกนะคะค่ะให้นักเรียนนะคะนำเชือกนะคะร้อยนะคะ ร้อยเจ้าจระเข้น้อยไปเลยค่ะค่ะ ร้อยไปเลยนะคะ ค่ะช่วยให้นักเรียนนะคะฝึกสมาธินะคะ ร้อยให้หมดเลยนะคะ จนครบเลยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ จระเข้ของเราจะถึงเส้นชัยไหมนะ นี่เลยค่ะกิจกรรมของครูแนนง่ายนิดเดียวนะคะร้อยๆไปค่อยๆทำไป ร้อยไปนะคะค่อยๆทำไปนะคะ ค่ะ ค่อยๆทำนะคะ อ่าเหลือรูสุดท้ายแล้วค่ะ ว้าวจระเข้น้อยของเรา เป็นไงคะ อ่าสวยงามมากเลยนะคะค่ะนักเรียนค่อยๆทำนะคะผู้ปกครองก็สามารถช่วยน้องได้นะคะค่อยๆหยิบมือน้องมาทำนะคะค่ะเป็นยังไงคะกิจกรรมของคุณแนนสนุกไหมคะค่ะ ยังไงนะคะก็ฝากผู้ปกครองนะคะอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะในสัปดาห์ที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยนะคะค่ะคุณแนนก็ไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ